สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อภาวิทย์วัฒนวณิชกรครับผม
ผมชื่อพีรวัตรจันทรังสีครับ
ผมชื่อนายภานุพงษ์จันทาภูลครับ
พวกเรามาจากกลุ่ม พี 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 นะครับ เราทำโครงงานเรื่องแบบจำลองสัญญาณไฟแดงอัจฉริยะนะครับ ก็เป็นยังไงก็มารับชมกันเลยดีกว่าครับ ที่มาของโครงงานที่เราทำนี่ก็คือว่าเมื่อเราในชีวิตประจำวันเราก็จะมีไฟแดงครับ เป็นตามแยกให้เห็นอยู่ทั่วไปนะครับ ก็จะมีทั้งรถติดติดมากแล้วก็ติดแงกเลยนะครับ ก็เราก็จะมีเราก็ประสบปัญหานะครับ คนในกลุ่มประสบปัญหาว่า เอ๊ะทำไมอ่ะ มันไฟแดงมันติดแล้ว ข้างนู้นไม่มีรถทำไมยังไฟแดงทำไมเราไปไม่ได้ เรามีรถอยู่คันเดียว เราก็เลยสร้างนี่นะครับ ไฟแดงอัจฉริยะขึ้นมานะครับ โดยการหลักการทำงานของมันก็คือว่า เมื่อมีรถอยู่ในเลนใดเลนหนึ่ง และเลนอื่นไม่มีรถ มันจะปล่อยให้รถเลนนั้นไปก่อนนะครับ แต่ถ้ามันมีรถในเลนอื่นด้วย มันก็จะแบ่งกรณีต่างๆออกไป ซึ่งจะได้รับชมในการนำเสนอโครงงานครั้งนี้ครับถัดไปครับ
สำหรับหลักการการทำงานนะครับ เราก็จะใช้นี่นะครับคือ Gogoboard เป็นตัวพระเอกของเราแบบว่าเป็นการควบคุมการทำงานทุกอย่าง แล้วภายใต้ท้องถนนนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ตัว เป็นการวัดความหนาแน่นของรถ เช่น สมมุติว่ามีรถมาวางตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีก็ก็แสดงว่าแบบรถไม่รถไม่หนาแน่น ถ้าสมมติว่ามีตรงนี้ก็แสดงว่ารถหนาแน่น เราจะเราไฟแดงนี่คือใช้ แอล อี ดี นะครับ เป็นถ้าสมมุติแดงก็คือไฟแดงเขียวก็คือไฟเขียว และเซ็นเซอร์เนี่ยจะทำงานโดยแบบเป็นกรณีไป ถ้าสมมติว่ารถมีรถตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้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 มันจะทำเอ่อมันจะได้กรณีแตกต่างกันทำให้ไฟแดงไฟเขียวมันทำงานโดยอัตโนมัติครับผม
ครับดีนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ฟังก์ชันรีโมทนะครับ นี่ครับคือรีโมทที่เราใช้นะครับ มันจะส่งสัญญาณไปที่ Gogoboard ตัวนี้ รับคำสั่ง ซึ่งคำสั่งเนี้ยก็จะสั่งให้เปลี่ยนเป็นไฟเขียวไปเป็นไฟแดง หรือหรือเปลี่ยนไฟแดงเป็นเขียวตามเลนตามเลขที่เรามีนะครับ ซึ่ง ซึ่งถ้ากดเลขหนึ่งก็จะเป็นเลนเลนนี้นะครับ เลนแรก ถ้ากดเลขสองก็จะเป็นเลนนี้ ถ้ากดเลขสามก็จะเป็นเลนนี้นะครับ ก็จะมาลองกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เห็นไหมครับว่าเลนที่หนึ่งเขียวอยู่นะครับ แล้วก็สมมติเหตุการณ์ถ้ารถกำลังเลื่อนไป เลื่อนไป เลื่อนไปเรื่อยๆ เลี้ยวแล้วหายไปนะครับ แล้วมีรถคันนี้จอดรออยู่ ตำรวจเห็นแล้วว่า ไฟแดงมันไม่ไป เพราะระบบออโต้อาจจะเสียหรือเกิดขัดข้องขึ้น ตำรวจเดินมาเจอแล้วก็จะกดสวิตช์ให้นะครับ รีโมทที่เราเห็นนะครับ ฟังก์ชันรีโมทก็มีครับ ก็คือว่าถ้าเรากดตัวเลขหนึ่งในสามตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟเขียวได้ในเลนที่แตกต่างกันนะครับ นี่คือเลนที่หนึ่งนะครับ นี่คือเลนที่สองและนี่คือเลนที่สามนะครับ แล้วก็สมมติเหตุการณ์ให้นะครับว่ามีรถมาแล้วรอที่เลนที่สองอยู่ แต่เลนที่หนึ่งทำไมถึงยังไม่ไม่เปลี่ยนเป็นไฟแดงแล้วไปเป็นไฟเขียวที่เลนที่สอง มันอาจจะเป็นเพราะระบบขัดข้องครับ ถ้าตำรวจเดินมาเจอก็เขาก็จะกดสวิตช์นะครับ เป็นระบบแมนนวล ให้ไปติดที่ไฟเขียวที่เลนที่สองนะครับ นั่นเห็นไหมครับ ไฟเขียวเลนที่สองติดแล้วนะครับ ก็รถก็จะเลื่อนไปได้ปกตินะครับ มาถึงครับ รถมีรถเลนที่สามอีกแล้ว มารออีกแล้ว แล้วไฟก็เกิดเสีย แล้วก็ลองกดปุ่มปุ่มที่สามนะครับ เลนที่สามก็จะติด เป็นไฟเขียวขึ้นมานะครับ ก็จะสรุปได้ว่าฟังก์ชันรีโมทสามารถควบคุมระยะไกลในระบบ manual ได้นะครับ ในกรณีที่ระบบ auto ขัดข้องนะครับ ก็จะทำให้ประกันความผิดพลาดของไฟแดงที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆได้นะครับ ต่อไปก็ลองมาฟังฟังก์ชัน auto กันบ้างแล้วกันครับ นี่ครับก็มาถึงระบบอัตโนมัติกันแล้วนะครับ ที่เราจะแนะนำก็คือมันมีสามเลนนะครับ ซึ่งเลนนี้เรากำหนดให้ว่ามันเป็นเลนที่รถจะมาน้อย มีความหนาแน่นน้อยนะครับ เราจะติดเซ็นเซอร์ไว้ใกล้กันนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเมื่อมันมาน้อยเนี่ย มันมันถึงแค่นี้ มันคือที่สุดของมันที่มาจะมาบ่อยที่สุดแล้ว ส่วนเลนนี้จะเป็นเลนที่มามาก เราจะติดสวิตช์ไว้ไกลมากครับ เพื่อพอรู้ว่ารถต้องมาจำนวนมากแน่นอน แล้วก็เลนที่สองก็จะติดรถลงมาครับ น้อยกว่าเลนที่สามแต่มากกว่าเลนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งไอการติดห่างกันเนี่ยทำให้เราสามารถรู้ความหนาแน่นของรถในแต่ละเลนได้ ซึ่งถ้ารถฝั่งที่หนาแน่นมามาก มันจะต้องไปก่อน แต่ถ้าฝั่งนี้ยังไม่ถึงหนาแน่นที่เรากำหนดไว้ แต่ทางนี้ถึงแล้ว เลนนี้ถึงแล้วก็จะให้เลนนี้ไปก่อนครับ ก็มาลองสาธิตกรณีกันเลยดีกว่าครับ
ก่อนอื่นนะครับ เราต้องก่อนที่เราจะให้ Gogoboard นี้ทำงาน เราต้องมารันโปรแกรมใน MicroWorld ก่อนนะครับ ซึ่งเราเขียนเข้าใน Gogoboard ไม่ได้
มานะครับ จะเริ่มที่กรณีแรกนะครับ ก็คือมีรถอยู่ในเลนเดียว และไม่มีรถในเลนอื่นนะครับ ถ้ารถคันนี้มาถึงปั๊บ มันก็จะโดนสวิตช์นะครับ รอสักครู่นะครับ เห็นไหม มันก็จะ detect แล้วว่าประมาณสองวิ ว่าไม่มีรถคันอื่นอยู่ที่เลนอื่นแล้ว ก็จะสั่งให้เลนนี้ไปนะครับ ก็จะไป ซึ่งเลนที่เหลือก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ มาลองดูนะครับ นี่ครับ เลนที่สองนะครับ มาแล้วครับ โดนปั๊บนะไฟก็เขียวที่เลนที่สองแล้วก็ไฟเลนที่หนึ่งก็จะแดงแล้วนะครับ รถก็จะไป เลนที่สามก็เช่นกันนะครับ รถเลื่อนมาแล้วถึงปุ๊บ ไฟก็จะเขียวที่เลนที่สามนะครับ รถก็จะเลื่อนไป นี่คือกรณีที่มีรถอยู่ในเลนเดียวและสองเลนที่เหลือไม่มีรถนะครับ ปกติแล้วไฟแดงทั่วไปก็จะเป็นนับวินะครับ และเปลี่ยนเป็นไฟเขียวหรือไฟแดงสลับกันไป แต่ของเราถ้าไม่มีรถในสามเลนก็จะเป็นไฟแดงหมดเลยครับ สองเลนมาถึงนะครับ ห่างกันไม่เกิน หนึ่งจุดห้า วิ เราก็จะให้ว่ารถที่มีเลนที่มีความหนาแน่นมากที่สุดต้องปล่อยก่อนก็คือเลนนี้นะครับ ที่เรากำหนดให้เซ็นเซอร์ห่างไว้เอาละมาลองกันเลยนะครับ รถสองคันนะครับ มาถึงใกล้เคียงกันครับ กดสวิตช์ปุ๊บ ไฟเขียวจะติดที่เลนนี้ก่อนนะครับ แล้วรถคันนี้ก็จะค่อยไป แล้ว มันถึงจะมาติดที่เลนนี้ครับ มันก็จะตัดไปเลยนะครับ ก็คือว่าถ้ามี detect ตัวหลังเนี่ย ก็จะเว้นไว้ ยี่สิบ วิให้ให้เวลารถในเลนนั้นได้ปล่อยออกระบายไปบ้างนะครับ เพื่อจะได้แบบไม่ติดกันมาก ต่อไปก็จะเป็นกรณีอื่นต่อไปนะครับ แล้วก็มาดูกรณีต่อไปนะครับ ต่อจากกรณีที่แล้วก็คือว่ามันจะให้รถที่มีความที่เลนที่มีความหนาแน่นหนามากไปก่อนนะครับ แต่ว่ามันก็มีกรณีที่เราสามารถให้รถที่มีเลนหนาแน่นน้อยกว่าไปก่อนได้ ซึ่งก็คือกรณีนี้ครับ ว่าเลนที่มีความหนาแน่นมาก รถโดนเซ็นเซอร์ตัวเดียว ต่อให้มีรถคันอื่น แต่เมื่อไม่โดนเซ็นเซอร์ตัวหลัง มันก็จะให้เลนที่มีความหนาแน่นน้อย แต่โดนเซ็นเซอร์ตัวหลังไปก่อนนะครับ มาลองกันเลยครับ สมมติอันนี้มีรถสองคันนะครับ แต่ไม่ถึงเซ็นเซอร์ตัวหลังนะครับ แต่เลนนี้มีรถสามคันนะครับ แต่โดนเซ็นเซอร์ตัวหลังด้วยนะครับ นะครับ ช่วยหนึ่งคนครับ เมื่อรถนะครับ มาถึงครับ โดนเซ็นเซอร์พร้อมกันครับ ห่างกันไม่เกิน หนึ่งจุดห้า วินะครับ เลนหนึ่งก็จะไปก่อนนะครับ ต่อให้มีเลนสามที่เรา ในกรณีที่แล้วที่เราวางไว้ว่ารถความหนาแน่นมากต้องไปก่อนนะครับ แต่ถ้ารถอันเนี้ย มาถึงจุดที่เรากำหนดแล้วก็จะได้ไปก่อนนะครับ ซึ่งต่อไปก็เหมือนกันนะครับว่าถึงเซ็นเซอร์ตัวหลังแล้วจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วิในการเปลี่ยนเป็นเลนที่เราต่อถัดไปนะครับ ครับมาถึงกรณีถัดไปนะครับ เราก็เมื่อกี้เราก็ได้ชมกรณีหนาแน่นหนึ่งเลนไปแล้วนะครับ เราก็มาชมกรณีหนาแน่นสองเลนบ้างนะครับ ก็คือว่ามีรถถึงเซ็นเซอร์หลังทั้งสองเลนเลยนะครับ แต่เลนนี้ก็เปิดไว้เป็นไฟเขียวนะครับ ให้รถวิ่ง สมมติว่ารถวิ่งกำลังไปแล้วกำลังจะเปลี่ยนเป็นไฟเขียว แต่ยังไม่รู้ว่าเลนไหน เซ็นเซอร์ที่เรากำหนดไว้ก็โดนข้างหลังทั้งสองอันนะครับ มันก็จะเข้ากรณีแรกอีกแล้วก็คือให้เลนที่มีความแน่นมากกว่าไปก่อนนะครับ ซึ่งก็คือเลนที่สองนะครับ มาลองกันเลยนะครับ ผู้ช่วยครับ รถก็มาถึงนะครับ กดครับ ครับ เลนด้านนี้จะได้ไปก่อนนะครับ รถก็จะไปครับ เมื่อเซนเมื่อเลนที่สองกำหนดไว้ก็คือว่าเหมือนกันครับ คือ ยี่สิบ วิ เมื่อโดนเซ็นเซอร์ตัวหลัง ไฟเขียวด้านนี้ก็จะไปเปลี่ยนเป็นไฟเขียวด้านนี้ ซึ่งมีรถรออยู่แล้วนะครับ ครับ เปลี่ยนเป็นไฟเขียวแล้ว ซึ่งก็คือหลักการของมันก็คือว่า เลนที่มีความแน่นมากจะได้ไปก่อน แต่ต้องตรวจสอบดูด้วยว่าเลนตัวนั้นมีรถมากขนาดไหน ซึ่งเราจะให้เลนที่เราสำรวจแล้วว่ามาทางเนี้ยมากกว่าจะได้ไปก่อน เมื่อถึงเซ็นเซอร์ ระยะที่เราวางไว้ว่าต้องขนาดนี้ หรือจำนวนรถหนาแน่นต้องขนาดนี้ถึงจะได้ไปก่อนนะครับ ก็ไหนมาชมกรณีต่อไปกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นกรณีที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงนะครับ เป็นกรณีในอุดมคติที่เราคิดไว้ก็คือว่า ตอนที่ไฟแดงเริ่มต้นก็คือเป็นไฟแดงทั้งหมดแล้ว แต่มีรถมาพร้อมกันทุกเลนนะครับ ถึงเซ็นเซอร์ตัวหลังหมดทุกเลน มันก็จะ ทำให้เลนที่มีความหนาแน่นมากกว่าไปก่อนนะครับ ก็คือเลนที่สามนั่นนะครับ แล้วก็มาลองชมเลยครับว่ามันจะทำได้ไหม ครับต้องมีผู้ช่วยเพิ่มหน่อยนะครับ อันนี้ต้องกดพร้อมกันนะครับ นะครับรถมาถึงแล้วกดครับ ครับ ก็เห็นนะครับว่าไฟก็จะไปเขียวที่เลนที่สามนะครับ ก็คือมันจะให้เลนนี้ไปก่อน ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันจะค่อยๆย้ายมาที่ เลนที่สองนะครับ ครับเลนที่สองแล้วครับ เลนที่สองรถก็จะเคลื่อนไปครับ กรณีนี้นะครับ มันก็จะปล่อยจนกว่าจะหมดครบทุกเลนนะครับ ซึ่งก็คือว่าต่อไปก็เลนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณโดยรวมแล้วก็คือเลนละยี่สิบวินะครับ ซึ่งกรณีนี้เราก็คิดไว้แล้วว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นจริง แต่ว่า เราก็ทำให้มันเกิดขึ้นเป็นการจำลองสถานการณ์นะครับ สุดท้ายนะครับ โครงงานนี้ก็ เป็นโครงงานที่เราภาคภูมิใจนะครับ ทำมาก็ยากลำบากพอสมควรนะครับ ก็มันต้องใช้ทั้งการเขียนโปรแกรมนะครับในภาษาโลโก้ การทางเทคนิคทางไฟฟ้า เช่นการเชื่อการบัดกรีนะครับ สายไฟพวกนี้นะครับ ก็เป็นโครงงานที่ดีพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันอาจจะยังดีไม่ถึงที่สุด เพราะว่าสามารถต่อยอดได้นะครับ นี่เป็นแค่แนวทางเท่านั้น เพราะเราใช้แค่สามแยก คนอื่นอาจจะสามารถทำทั้งสี่แยกหรือแยกอื่นๆต่อไปกรณีเพิ่มขึ้น หรือเพิ่มฟังก์ชันอะไรเข้าไปก็ได้นะครับ เป็นแนวทางให้ต่อยอดไป สู่อนาคตนะครับ อาจจะมีได้จริงใน ประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆก็ได้นะครับ ก็ มันเป็นตัวอย่างแนวคิดที่ดีนะครับ ขอขอบคุณที่รับฟังและรับชมครับสวัสดีครับ ครับ กลุ่ม พี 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 ก็ขอจบการนำเสนอโครงงานแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ สวัสดีครับ
ครับ